ครับว <toys> ัด <m ics> <m im itation> ีคเป็นลียนี้เป็นั้วกรงอ่ะครางบกซูกับคู้ชนะวันนี้อล้งกว่าแก้เกมได้ดีเลยนะครับครัพลก่อนลุ้่เขาบอกให้เราทกออกไปชกไปบอกว่ามเนซ้ายวันนี้โดนไม่โดนเข้าไม่เข้าเตะเตะเรื่อยครับ วาไปเตะซ้ายแล้วก็เต่ซ้ายเตะซ้ายเขาเ็เลยเอรสงอเตะคดีใจรัถือว่าพิกพิกแมาครั้งนแท้ที่ไหนมที่แมคยสองปครับหลายปีแงปีแล้วเล็กด้วยเล็กกว่าเขาอยู่เพราะการนพิกัดเท่าไหร่ตอนนั้นเรสามาทีตอนนั้นาส แล้วมันแตกแตกกับพันยายังไงไปดีไดเราก็โตขึ้นเยอะแล้วใหญ่แล้วเราเราต่อยตามแผนที่เราวางไว้ก็สามยกก็ยังไม่ค่อยตามแผนเพราะว่ามันเตะไม่เข้าพอเต็มไม่เข้าก็ก็มีความขาดมั่นใจขาดความมั่นใจไปบ้างครับแต่พอยุสีก็มาได้เซซาร์เซซายก็เริ่มได้ใจแล้วแล้วหลังจากนี้ไงสองเก้าก็กำลังดีแต่ก็บีบอยู่นิดนึงงถึงสองจะซีสิบก็กำลังดีดีกว่า ก็มีไว้ก่อนชนะฟันน้ำชัยแล้วก็ชนะนวลชัยแล้วก็แพ้คะแนนนวลชัยแล้วก็กลับมาชนะกันครับได้ไหมน้องพวกมึงครับขอบคุณมากครับได้จากใครบ้างครับผมไม่รู้หลายคนเขามีเทนมาเลยที่ใจดีอาชีพให้เรามาครับผมและผมมากครับถือว่าได้พึ่กันช้าครับมที่เป็นมีเงินเก็บครับครับคุยนับเป็นนับเป็นรายกรนะครับก็มีใจที่น้องทำได้ครับ ก็2เกมเอ,องยกแรกก็หลดอัดนิดหน่อยครับโดยยก3ก็จริงๆแล้วเสียจังหวะไม่เสียเกมอะไรมีจังหวะดีมุหมดหัวนิด,ดนึงก็เลยจับมาเป็นรองดีว่ายกสี่เขาก็บอกให้ก็ตั้งใจออาและอย่างนี้มากพอดีน้องก็ทําได้ยก,กห้าเลยนโมคืนเกมได้ก็สุขันเรลลครับยกห้าก็ถือว่าชิงดำเหมือนกันใช่ครับยกแรกชิงดำแน่นอน,น,น,อนเพราะว่าใต้คนละยกยกสี่เราเหลื่อมนิดเึงยกสามเสียก 3, เกบเขานะครับแล้วก็ยกห้าเนี่ยเรามามีจังหวะมาเตะซ้ายแ้วแทงซ้ายเข้าแล้วก็ มีหักน้ํนะเราก็เลยต่อย่ายขึ้นไปอยู่ครับแต่ว่ามันก็ยังมีมีข้อที่ต้องหนีตานําหนิแล้วก็แต่ก็นั่งมีแก้ไขนะครับโดตกข้อไหนที่ผมว่าน้องก็ขี้เอ่อความขยันในการออกุน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ติดจะติดจะตั้งรับมากไปหน่อยนะครับก็พยายามไปแก้ไขนะครับตรงนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจแนละ้วเราอยากให้เกมออกมาสนุกแล้วก็เออเป็นเป็นที่ประทับใจผู้ชมแฟนมวยมากกว่านะครับก็ ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อแก้ไขต่อไปพราถึงมรดกเพชร,รครับเขาก็น้องก็ทำหน้าที่ด้ดีนะครับเพราะว่าเขาก็กระดูประสบการณ์ขึ้นว่วนะเขาจะเยอะกว่าเรานะครับแต่เราเด็กเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น,ข,น,ข,น,ข,นขึ้นมาเก้าขึ้นมาระดับนี้ได้ นะครับเราก็ต้องใช้เวลาให้เวลาการทรุงสยามนิดนึงแต่ว่าเราเห้นท้่นี่เขาก็ทำหน้าที่ทีดีที่สุดแล้วนะครับก็ต้องชื่นชมชื่นชมทีมงานที่มุมด้วยที่แก้เกมบอกไม้ให้ตรุงสยามผ่อยับที่สี่ครับครับเราก็พยายามบอกให้เขาต้องออกอุ้งครับถ้าไม่ออกอุ้งจะรอมากถอยมากตั้งรับมากก็มันไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับก็ยกยกสี่ออกไปก็ทําได้นะครับยกห้าก็ก็อย่างที่เห็นแล้วก็ชนะมาได้ก็แก้ไขครับสรุปว่าต้องแก้ไขแล้วก็ พยายามทําให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับผมครับผมน่าเป็นเห็นมีผู้สนับสนุนพี่แป๊ะสายสี่ครับก็นานๆพี่ก็จะเข้าสนามทีแล้วก็พี่เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยของค่ายเกียรตส์จงด์นะครับส่งเสบียงส่งอะไรบำรุงนักมวยตลอดเวลานะครับก็ขอบอกขอบคุณพี่แป๊ะในกาลนี้ด้วยครับครับผมครับยินดีด้วยครับสำหรับชนะวันนี้ครับเป็นวัน่มีเสียงดีมากสิบหมื่น